สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Executive Talk กับดิฉันสุภาวดีแถลงศรีค่ะ สัปดาห์นี้นะพาท่านผู้ชมค่ะ มาร่วมพูดคุยกับหนึ่งโบรกเกอร์นะคะนั่นก็คือ ASN โบรกเกอร์ จำกัดมหาชนนะคะซึ่งก็ทำธุรกิจทางด้านของนายหน้าประกันวินาศภัย แล้วก็รวมไปถึงประกันชีวิตนั่นเองค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะก็ได้รับเกียรติจากคุณธวัชชัยชีวานนท์กรรมการผู้จัดการมาร่วมพูดคุยในสัปดาห์นี้นะคะ ซึ่งก็จะมาพูดคุยในส่วนของทิศทางการเติบโตของทั้งสองธุรกิจนะคะ แล้วก็รวมไปถึงค่ะ การขยายทางด้านของกลุ่มลูกค้าในปีนี้นะคะว่า ASN มีแผนและกลยุทธ์อะไรกันบ้างค่ะ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะเดี๋ยวเราไปติดตามชมการพูดคุยกันเลยดีกว่าค่ะ ค่ะท่านผู้ชมคะตอนนี้ฉันก็อยู่กับคุณธวัชชัยชีวานนท์นะคะกรรมการผู้จัดการบริษัท ASN โบรกเกอร์ จำกัดมหาชนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณธวัชชัยมากนะคะที่สละเวลามาร่วมรายการของเราในวันนี้นะคะหลังจากที่เพิ่งเทรดไปได้ไม่นานนะคะ ก่อนอื่นเลยอาจจะต้องมาให้คุณธวัชชัยค่ะ ก็พูดถึงประวัติความเป็นมาเป็นไปของ ASN ก่อนนะว่าเราเปิดให้บริการมานานแล้วหรือยังแล้วก็หรือว่ากี่ปีคะ
ครับ ก็บริษัท ASN Broker จำกัดมหาชนนะครับเปิดให้บริการมาก็ปีนี้เป็นปีที่
ค่ะ
สิบเอ็ด
อืม
นะครับ เราเป็นบริษัทนายหน้าประกันวินาศภัยนะครับเอ่อ
ค่ะ
โดย โดยเน้นขายผลิตภัณฑ์ประกันรถยนต์เป็นหลักนะครับ
ค่ะ
สัดส่วนรายได้ก็ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในปัจจุบัน
อืม ค่ะ
เอ่อ นอกจากนั้นแล้วเนี่ย บริษัทที่เป็นบริษัทลูกของ ASN นะครับ ก็คือบริษัท
ค่ะ
ASN Life Broker จำกัด
อืม
นะครับ ซึ่ง ASN ถือหุ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ก็เป็นบริษัทนายหน้าประกันชีวิต
อืม
นะครับ ก็จะมีอยู่ สอง บริษัทครับ
ก็คืออย่างถ้าอย่างที่บอกเอ่อในส่วนของวินาศภัย เจ็ดสิบห้า
อืม
ก็อีก ยี่สิบห้า ก็เป็นในส่วนของดูแลสุขภาพ
อืม ครับ ประกันชีวิตครับ
นะคะ อ่านะคะ
ตอนนี้ครับ
อย่างในช่วงของไตรมาสหนึ่งที่ผ่านมาเนี่ยทิศทางการเติบโตของบริษัทเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ สำหรับไตรมาสหนึ่งที่เราปิดตัวเลขไปแล้วก็ เอ่อ ผลประกอบการเราก็ใกล้เคียงนะครับกับปีที่แล้ว
อืม
นะครับ อันนี้ก็มาจากหลายสาเหตุนะครับ ส่วนหนึ่งก็มาจากสภาพเศรษฐกิจโดยรวมด้วย
ค่ะ อืม
นะครับ ก็ต้องบอกว่าการเติบโตก็ยัง เอ่อ อยู่ในสัดส่วนที่ไม่สูงมากนะครับ อีกอันหนึ่งก็คือจะเป็นเรื่องของ เอ่อ จำนวนพนักงานขายนะครับที่ลดน้อยลงนะครับ เป็นการเตรียมตัวที่เราเข้าตลาด
อืม
เอ่อ เมื่อปีที่ผ่านมานะครับ ก็เรามีการลดจำนวนพนักงานไปจำนวนหนึ่ง เนื่องจากว่าเรามีการทำเรื่องของใบอนุญาตนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะมีพนักงานจำนวนหนึ่งที่ไม่มีใบอนุญาตที่ เอ่อ จำเป็นจะต้อง เอ่อ ออกจากบริษัทไปนะครับแล้วก็เนื่องจากว่าการขายเป็นการขายล่วงหน้า
อืม
เนื่องจากเราขายการขายประกันรถยนต์
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็จะมีผลกับผลประกอบการในไตรมาสหนึ่งบ้าง
อืม
แต่ว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่เรา เอ่อ รับคนกลับเพิ่มเข้ามานะครับ แล้วก็อยู่ในสัดส่วนที่เรากำลังเพิ่มจำนวนคนตามแผนงานที่เราระบุไว้ใน เอ่อ filing ตอนเราเข้าตลาด
ค่ะ
นะครับ เราก็เชื่อมั่นว่าผลประกอบการของเราใน ในจากนี้ไปนะครับโดยเฉพาะในครึ่งปีหลังก็จะเจริญเติบโตตามที่เราตั้งเป้าไว้
ค่ะ คือในไตรมาสสองเองเนี่ยผลประกอบการก็น่าจะขยับตัวดีขึ้นกว่าในช่วงของไตรมาสหนึ่งด้วยหรือเปล่าคะ
ไตรมาสสองเอ่อคงยังพูดไม่ได้นะครับเนื่องจากว่ายังไม่ได้ปิดตัวเลขนะครับแต่ว่าเราก็เอ่อดูแล้วเนี่ยเอ่อจำนวนตามเป้าหมายเนี่ยเป้าหมายปีที่เราตั้งไว้ว่าเราจะโตประมาณ
ค่ะ ค่ะ
ยี่สิบถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
ของเบี้ยรับเทียบกับปีที่แล้ว
ค่ะ
ที่ประมาณเก้าร้อยสี่สิบล้านเนี่ยเราจะโตขึ้นอีกประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเราก็เชื่อมั่นว่าณสิ้นปีแล้วเนี่ยเราน่าจะทำได้ตามตัวเลขที่เราตั้งตั้งเป้าไว้
อย่างภาพรวมเศรษฐกิจที่มันมีการชะลอตัวอย่างที่เห็นเห็นกันอยู่ในปีนี้ค่ะ มันมีผลกระทบกับบริษัทมากน้อยแค่ไหนแล้วเรามีการปรับตัวตรงนี้ยังไงบ้างอะคะ
ครับ เอ่อเรื่องของสภาพเศรษฐกิจต้องเรียนว่ามันมีอยู่สองส่วนนะครับส่วนหนึ่งก็คือว่าธุรกิจประกันรถยนต์เนี่ยเอ่ออาจจะโตในตัวเลขประมาณ
ค่ะ
สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยลูกค้าหลักของ ASN เนี่ยเป็นลูกค้าที่เป็นรถปีสองเป็นต้นไปเนื่องจากว่ารถปีหนึ่งเนี่ยลูกค้าก็มักจะซื้อกับทางเอ่อ
อืม
dealer หรือโชว์รูมหรือว่าบริษัท leasing เป็นหลัก
ค่ะ
นะครับอย่างบริษัทนายหน้าอย่าง ASN เราก็จะขายลูกค้าปีสองเป็นต้นไป
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องบอกว่าจำนวนรถที่มันหมุนเวียนอยู่ในท้องตลาดเนี่ยมันมีจำนวนมากนะครับ ขนาดของธุรกิจมันก็ประมาณแสนกว่าล้านที่เป็น
อืม
ที่เป็นประกันภัยรถยนต์ นะครับเพราะฉะนั้นพูดถึงแล้ว ASN ก็มีโอกาสที่เราจะได้ส่วนแบ่งตลาดตรงนั้นนะครับถ้าเกิดเราทำตามเป้าหมายเราได้
ก็ถือว่าถ้าเป็นในส่วนของรถยนต์อย่างปีสองไปแล้วตรงนี้เนี่ย ตลาดมันยังถือว่าใหญ่อยู่ใช่ไหมคะ
ครับ ตลาดใหญ่มากครับปริมาณรถยนต์เป็นหนูเป็นผมว่าต้องไม่ต่ำกว่าสิบล้านล้านคันนะในช่วงสิบปีที่ผ่านมา
อืม อืม ค่ะงั้นภาพรวมอุตสาหกรรมรถยนต์ถ้าพูดถึงตลาดรวมเลยมันปีนี้เนี่ยเรามีการประเมินไหมคะว่ามีการเติบโตอะไรยังไงบ้าง
ครับ ผมว่าถ้าเป็นรถยนต์ใหม่ก็น่าจะยังไม่เออก็อาจจะต้องดูเศรษฐกิจครึ่งปีหลังแต่แต่ผมคิดว่าครึ่งปีแรกก็ยังไม่ได้เติบโตสูงมาก
ค่ะ อืม
นะครับผมก็เห็นเอ่อตัวเลขอุตสาหกรรมก็บอกมาประมาณนั้น
ค่ะ
เอ่อประกันชีวิตประกันชีวิตอาจจะโตมากกว่า
ค่ะ
นะครับเนื่องจากว่าลูกค้าก็ มีความรู้มากขึ้นให้ความสำคัญมากขึ้นกับการมีประกันชีวิตเพื่อบริหารความเสี่ยง นะครับไม่ว่าจะเป็นจากการเสียชีวิตหรือว่าจากอุบัติเหตุหรือว่าจากเอ่อความเจ็บป่วยก็แล้วแต่โดยเฉพาะสมัยนี้เอ่อเข้าโรงพยาบาลทีหนึ่งก็ถ้าลูกค้าไม่ได้เตรียมตัวก็
อืม
มีค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูง
อืม
นะครับผมผมคิดว่าโดยปัจจัยทั้งนี้แล้วเนี่ยมันก็จะทำให้อุตสาหกรรมประกันชีวิตก็เติบโตได้สูงกว่าประกันภัยรถยนต์
อืม
ครับ
อย่างกลยุทธ์ในการสร้างเอ่อความเติบโตให้กับบริษัทตรงนี้ค่ะ บริษัทเองเนี่ยก็อย่างที่เราอาจจะได้รับทราบข่าวกันมาบ้างนะคะว่า เอส เอ็น ก็เตรียมที่จะบุกในส่วนของเอ่อเทคโนโลยีเพิ่มมากขึ้น ตรงนี้อยากให้คุณธวัชชัยเล่าให้ฟังหน่อยค่ะว่าเรามีแผนการยังไงบ้างนะสำหรับในปีนี้เองในการที่จะบุกตลาดตรงนี้ค่ะ
ครับทาง ASN มีแผนการใหญ่เลยนะฮะเรื่องของ ต้องบอกว่ากระแสของดิจิทัล
ค่ะ
มันมา
อืม
แล้วเราก็สังเกตมาหลายปีแล้วล่ะแล้วเป็นสิ่งที่ใกล้ตัวเรามากไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเติบโตของเอ่ออุตสาหกรรมโทรคมนาคม
ค่ะ
เอ่อทั้งทั้งแบบมีสายแบบไร้สายก็แล้วแต่นะฮะอุปกรณ์ต่างๆที่เป็นที่เราจะรู้จักในเรื่องของ device ต่างๆไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์มือถือ
อืม
หรือว่าแท็บเล็ตนะฮะก็มีราคาถูกลงมาก
ค่ะ
ครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยพอกระแสกระแสดิจิทัลมันมาเรามองว่าการทำธุรกิจใน digital insurance เนี่ยมันมีความเป็นไปได้สูง
อืม อืม
งั้นทาง ASN ก็ให้ความสำคัญในการสร้างแพลตฟอร์มแพลตฟอร์มในการขายประกันทุกรูปทุกทุกทุกรูปแบบเนี่ยอยู่บนแพลตฟอร์มนะครับแล้วก็เป็นการให้บริการเบ็ดเสร็จตั้งแต่การเลือกซื้อผลิตภัณฑ์ทุกประเภทนะฮะการเปรียบเทียบราคาการชำระเงินที่มีความปลอดภัยเอ่อแล้วก็การที่ลูกค้าได้รับความคุ้มครองเกิดขึ้นเลยทันที real time online
อืม
ครับอันนี้ก็จะเป็นข้อแตกต่างที่เรามองว่าจะเป็นการลงทุนแล้วก็เป็นเป็นเรียกว่าอะไรเป็นการที่เราจะใช้ทรัพยากรที่เรามีอยู่เนี่ยทุ่มเทไปในส่วนนี้ค่อนข้างมาก
คือโดยปกติเนี่ยการนำเทคโนโลยีตรงที่เข้ามาในส่วนของการขายประกันตรงนี้มันมีอยู่แล้วบ้างหรือเปล่าคะ
ต้องเรียนว่ามีอยู่แล้วบ้างนะครับเอ่อทั้งจากบริษัทประกันเองก็เริ่มมีทำการพัฒนาช่องทางออนไลน์เพื่อจะอำนวยความสะดวกให้กับลูกค้านะครับหรือว่าแม้กระทั่งบริษัทที่เป็นเพื่อนร่วมอุตสาหกรรมของเอ่อโบรกเกอร์อย่างอย่าง
ค่ะ อืม
ASN เองก็เช่นเดียวกันนะครับก็มีการพัฒนาเรื่องของช่องทางออนไลน์มาอยู่แล้วบ้าง
อืม
นะครับแต่ว่าเรื่องของความสมบูรณ์ก็คงจะแล้วแต่เอ่อเอ่อเว็บไหนทำได้ดีกว่าเว็บไหนแต่ว่าสิ่งที่ทาง
อืม
ASN เรามองตอนนี้ก็คือว่าเราจะพัฒนาแพลตฟอร์มที่สมบูรณ์แบบจริงๆก็คือเบ็ดเสร็จตั้งแต่ต้นจนจบหมายถึงว่ามีผลิตภัณฑ์ทุกอย่างสามารถสามารถเลือกซื้อลูกค้ามีอิสระในการเลือกซื้อเอ่อตามที่ตัวเองต้องการนะครับชำระเงินด้วยช่องทางการชำระเงินที่หลากหลายและมีความปลอดภัย
อืม อืม
นอกจากนั้นระบบหลังบ้านของทาง ASN หรือว่าของแพลตฟอร์มเนี่ยก็จะเชื่อมต่อกับบริษัทประกันเพื่อที่จะมีการรับส่งข้อมูลแบบ real time เพื่อให้ความคุ้มครองเกิดขึ้นทันที
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นลูกค้าก็จะได้ความสะดวกตั้งแต่ต้นจนจบ
ก็คือสามารถที่เข้าไปหนึ่งหน้าของเราปุ๊บสามารถคลิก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 
ครับ ครับ
ได้คือเบ็ดเสร็จเลย
เบ็ดเสร็จเลยภายในเวลาไม่กี่นาที
โดยปกติการที่ถ้าอย่างในแง่ของการซื้อประกันตรงเนี้ยค่ะ
ครับ
เราโดยปกติเราจะใช้เวลาสักยังไงสักนานไหมคะแล้วเมื่อเปรียบเทียบกับระบบใหม่ที่เราจะนำเข้ามาตรงเนี้ยค่ะ
ครับ ครับ การการทำออนไลน์ย่อมต้องให้ความสะดวกและรวดเร็วกว่ามาก
ค่ะ
นะครับปกติเวลาเราซื้อประกันถ้าเป็นช่องทางอื่นเนี่ยมันก็จะต้องมีเราอาจจะรู้จักในเรื่องของการทำออฟไลน์ก็คือว่ามันจะต้องมีการเรื่องของการส่งเอกสารมีการเอ่อเอ่อส่งข้อมูลนะฮะบริษัทประกันจะต้องไปกระบวนการ process กระบวนการหลังบ้านแล้วก็ออกกรมธรรม์แล้วก็จะต้องส่งไปรษณีย์นะฮะอย่างน้อยก็ต้องใช้เวลาเร็วๆก็อาจจะหนึ่งวันถึงสามวันนะฮะช้าๆก็อาจจะเจ็ดวันหรือสองอาทิตย์
อืม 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 ค่ะ
แต่การซื้อทุกอย่างอยู่บนออนไลน์เนี่ยมันสามารถที่จะเบ็ดเสร็จได้เพียงเวลาไม่กี่นาทีเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันก็จะเปลี่ยน
อืม
เปลี่ยนรูปแบบของการให้บริการไปอย่างสิ้นเชิง
อืม
นะครับนอกเหนือจากนั้นแล้วเนี่ยบริการหลังการขายก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับการที่เราจะทำออนไลน์ได้ดีแล้วก็ประสบความสำเร็จได้เนี่ยเอ่อไอ้เรื่องของกระบวนการที่จะต้องสนับสนุนหลังการขายนี่ก็เป็นเรื่องสำคัญซึ่งมันเป็นสิ่งที่ทาง ASN เรามีอยู่แล้ว
อืม
นะครับจากหน่วยงานที่ support ทางธุรกิจ tele ของเราปัจจุบัน
เราจะเห็นการให้บริการตรงนี้สักเมื่อไหร่คะ ภายในปีนี้คือทันไหมคะ
ภายในปีนี้ครับเราอยู่ในช่วงการพัฒนานะฮะจริงๆเราพัฒนามาต่อเนื่องแล้วก็เราตั้งเป้าว่าไตรมาสที่สามเนี่ยจะเป็นไตรมาสที่เราจะออกเอ่อบริการอันนี้
อืม
ครับ
อย่างเทคโนโลยีเราก็ให้ความสำคัญ แต่อีกกลุ่มหนึ่งที่อาจคนกลุ่มหนึ่งที่อาจยังอยู่ในระบบเก่าๆตรงนี้เราเราจะทิ้งทิ้งไปไหมคะ
ครับ อ่า
หรือว่า
ครับ
เรายังยังคง support อยู่
เราเราไม่ทิ้งนะครับเราก็ยังต้องโตธุรกิจที่เป็นธุรกิจหลักของเราที่เป็นธุรกิจ telesales
อืม ค่ะ
นะครับซึ่งก็จะเหมาะกับกลุ่มลูกค้าที่จะไม่ได้มาซื้อทางออนไลน์นะครับก็ยังชอบที่จะคุยกับพนักงานขายนะครับกลุ่มนี้เราก็ยังพัฒนาแล้วก็เติบโตอย่างต่อเนื่องครับ
อืม อย่าง telesales นี้ อย่างที่คุณธวัชชัยเล่าให้ฟังก็คือในปีนี้เราก็ยังจะคงมีการเพิ่ม
ครับเราเราจะเพิ่มครับเพิ่มอีกเพิ่มอีกประมาณเรามีตั้งเป้าว่าเราจะเพิ่มจากปัจจุบันเรามีสองร้อย
อย่างอย่างปีนี้เอ่อ ค่ะ
telesales นะครับเราก็จะเพิ่มไปประมาณเป็นสามร้อยนะครับอันนี้ก็คือเป็นช่วงหนึ่งปีเนี่ยฮะที่ที่ที่เราจะเพิ่มครับ
ค่ะ คือถ้าเราก็ยังยังยังในแง่ของความสำคัญเราก็ยังคิดว่าความสำคัญของทาง telesales ยังจะคงมีอยู่
ครับ
และในส่วนของเทคโนโลยีมันก็คือมีการเติบโตดังนั้นเนี่ยเราก็ในอนาคตทั้งสองทั้งสองตัวนี้มันจะในแง่ของรายได้
ครับ ครับ
สัดส่วนมันจะสามารถที่จะบอกระบุได้ไหมคะ <laughs> ว่าอนาคตมันจะยังไง
<laughs> ครับก็ขอบคุณที่ถามนะฮะก็โดยสัดส่วนรายได้อาจจะยังระบุไม่ได้เพราะว่าเราก็เรารู้ว่าเรื่องของไอ้ดิจิทัลยังไงเราก็ต้องทำและต้องทำให้ดี
ค่ะ ค่ะ อืม อืม
นะครับสัดส่วนของธุรกิจ telesales ก็ยังเป็นสิ่งที่เราต้องเอ่อเติบโตอย่างต่อเนื่องนะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะกลายเป็นว่าเราเดิมเรามีรายได้จากธุรกิจ telesales อย่างเดียวในอนาคตเราก็จะมีรายได้จากธุรกิจ telesales และธุรกิจที่เป็นบนออนไลน์
ค่ะ
นะครับทีนี้จะสัดส่วนเท่าไหร่ก็คงขออนุญาตเอ่อบอกไว้อีกทีนึงว่าตอนที่เราให้บริการไปแล้วกระแสตอบรับเป็นยังไง
อืม อืม
เราต้องมีการพัฒนาส่วนไหนให้ดีขึ้นไหม
อืม
แล้วผมคิดว่าก็น่าจะมีเรื่องของตัวเลขมาให้ดูได้ว่าเอ๊ะตกลงสัดส่วนมันจะอยู่ประมาณเท่าไหร่ครับ
ค่ะ นี่ก็คือนะคะข้อมูลคร่าวๆนะคะในส่วนของ ASN ในปีนี้นะคะว่าจะมีทิศทางการดำเนินงานยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวช่วงที่สองค่ะ ยังมีเรื่องพูดคุยอีกหลายเรื่องเลย ช่วงนี้พักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ค่ะ ค่ะกลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการ Executive Talk นะคะเรายังอยู่กับคุณธวัชชัยค่ะผู้บริหารจากทาง ASN นะคะ เบรกนี้ขอมาเริ่มกันที่ทางด้านของผลิตภัณฑ์ใหม่ๆกันบ้างในปีนี้เองเนี่ยเราจะเห็นผลิตภัณฑ์ใหม่ๆแล้วก็การให้ความสำคัญในการที่จะเอ่อเปิดในส่วนของผลิตภัณฑ์ใหม่ๆของบริษัทตรงนี้ค่ะยังไงบ้างคะ
อืม ครับ เรื่องของผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ
ค่ะ
เอ่อเริ่มตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ
อืม
ที่เราเริ่มมีการใช้จุดแข็งของเราก็คือเรื่องของเทคโนโลยีสารสนเทศ
อืม
เรื่องของการเก็บระบบฐานข้อมูล การวิเคราะห์ฐานข้อมูล
ค่ะ
นะครับ เรามีการทำเรียกว่าการทำเอ่อ segmentation นะครับ ก็คือว่าเราเอาฐานข้อมูลของลูกค้าที่เรามีอยู่ แล้วก็จำนวนรถที่เรามีอยู่เนี่ยมาดู
อืม
นะครับ แล้วเราก็มีการคัดกรองออกมาว่ากลุ่มลูกค้าหรือว่ากลุ่มยี่ห้อรถไหน เอ่อที่เอ่อเราคิดว่าเป็นเอ่อเรียกว่าเป็นกลุ่มที่น่าสนใจ
ค่ะ
เราก็มีการเอ่อเจรจาแล้วก็พูดคุยกับบริษัทประกันที่เป็นพันธมิตรของเรา เพื่อจะออก ผลิตภัณฑ์ที่น่าดึงดูดนะครับเอ่อมีความคุ้มครองที่ดี แล้วก็ราคาที่สามารถแข่งขันได้
อืม อืม
นะครับ แล้วก็เราก็โฟกัสหรือว่าให้ความสำคัญไปที่การขายกลุ่มลูกค้ากลุ่มนั้น
ค่ะ
นะครับ โดยที่เราก็มียอดขายเพิ่มมากขึ้นนะครับ มีผลกำไรเพิ่มมากขึ้นทั้งไม่ว่าทั้งเอ่อทั้งบริษัทประกันเอง แล้วก็บริษัทเอ่อนายหน้าอย่างเรา
คือเราก็ยังคงที่จะเขาเรียกว่าเจาะในส่วนของธุรกิจ คือเข้าไปใน กลุ่มแยกย่อยเพิ่มมากขึ้น
ใช่ แยกย่อยเพิ่มขึ้น เช่นอย่างปีที่แล้วเราก็มีทำกลุ่มรถกระบะอีซูซุ
อืม
นะครับ มีทำกับรถโตโยต้าในบางรุ่น
ค่ะ
นะครับ ปีนี้เราก็เดี๋ยวก็ดูเอ่อกลุ่ม Product เพิ่มเติมว่าเราจะทำตรงไหนเพิ่มเติมอีกครับ
อืม อย่างนโยบายการที่เราจะสร้างความแตกต่างตรงนี้ค่ะ
อืม
เราเรามีการมองตรงนี้ยังไงบ้างอะคะ
ครับ
ที่จะในเรื่องของการแข่งขัน
ครับ คือผมคิดว่าเนื่องจากการแข่งขันมันรุนแรงทั้ง
อืม
ไม่ว่าจากในในในมิติของบริษัทประกันเอง
ค่ะ
นะครับ ซึ่งทุกคนก็ให้ความสำคัญกับการที่แข่งขันดีแต่ยังไงแล้วต้องมีผลกำไรด้วย หมายถึงว่ามันต้องมีการบริหารเรื่องของอัตราการสูญเสียหรือ loss ratio ที่ดี
ค่ะ
นะครับ เพราะฉะนั้นมันก็คือเป็นการช่วยกันทั้งทั้งนายหน้าด้วยบริษัทประกันด้วย เราก็น่าจะทำตลาดในกลุ่มของธุรกิจที่ทำแล้วเนี่ยทั้งสองบริษัทหรือว่าทั้งสองฝั่งเนี่ยมีกำไร แล้วก็ในเดียวกันกลุ่มผู้บริโภคก็ได้ประโยชน์สูงสุดด้วย
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วก็อันนี้ก็เป็นเรื่องที่เราต้องทำอย่างต่อเนื่องครับ
อย่างอะไรกลยุทธ์ที่เราจะทำให้เราเข้าถึงลูกค้าอย่างเงี้ยค่ะเรามีการวางกลยุทธ์หรือว่าช่องทางนอกจากที่เราจะมีการพัฒนาเทคโนโลยีแล้วเนี่ยเราเข้าถึงลูกค้าได้ยังไงบ้างอะคะ
ครับ ครับ ผมว่าผมคิดว่าบริษัทนายหน้าหรือบริษัทโบรกเกอร์เนี่ยเป็นบริษัทจริงๆแล้วข้อแตกต่างไม่ได้แตกต่างจากนายหน้าที่เป็นนายหน้าค้าหลักทรัพย์
อืม
หรือว่านายหน้าอื่นๆหรือว่าผู้ให้บริการทางด้านของสถาบันการเงินอื่นๆเพราะผมคิดว่านายหน้าอย่างโบรกเกอร์เนี่ยประกันก็ขายความน่าเชื่อถือ
ค่ะ ค่ะ
งั้นผมคิดว่าการที่เราจะต้องให้บริการลูกค้าที่ดีหมายถึงว่าเราต้องทำทุกอย่างได้ถูกต้องตามสิ่งที่คปภ.กำหนดนะครับเราไม่ไปทำให้ลูกค้าเนี่ยเอ่อ
ค่ะ อืม
ไม่ไม่พอใจกับบริการหรือว่าสินค้าที่ซื้อจากเราไป
อืม ค่ะ
หรือว่าแม้กระทั่งมีบริการหลังการขายที่ดีไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเอ่อร้องเรียนทั่วไปหรือว่าการรับส่งจัดส่งกรมธรรม์หรือว่าเวลามีข้อพิพาทระหว่างทางลูกค้ากับบริษัทประกัน
อืม อืม
เราในฐานะนายหน้าก็จะเข้ามาเป็นตัวกลางในการช่วยกันไกล่เกลี่ยหรือว่าเจรจาต่อรองให้
อืม
นะครับซึ่งผมคิดว่าสิ่งเหล่านี้มันไม่สามารถจะเกิดขึ้นได้ข้ามคืนมันเกิดขึ้นจากประสบการณ์ทำธุรกิจมาเป็นระยะเวลานาน
อืม
เกิดจากการเรียนรู้จากข้อผิดพลาดที่เรามีเราก็ต้องบอกว่าที่ผ่านมามันไม่ใช่ว่าเอ้ยทุกทุกอันมันโอเคหมดมันก็อาจจะมีบางเคสที่หรือบางกรณีที่ลูกค้าไม่พอใจเราก็ต้องเอาพวกนั้นมาเป็นบทเรียน
<chuckles> อืม
หรือว่าบางทีเกิดจากการที่พนักงานเราของเราเองนะครับซึ่งซึ่งเป็นสิ่งที่ผมเองแล้วก็ทีมงานให้ความสำคัญมากๆเพราะผมคิดว่าลูกค้าที่มีที่พึงพอใจเท่านั้นแหละจะมากลับมาเป็นลูกค้าของเราอย่างต่อเนื่อง
อืม
ครับ
อย่างที่ถ้าอย่างนั้นแล้วในแง่ของบุคลากรเองก็ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญแต่อย่างที่คุณธวัชชัยเล่าให้ฟังก็คือตอนนี้เองเนี่ย
อืม อืม
บุคลากรอาจจะต้องแบบ
อืม
คือความสำคัญของบุคลากรตรงนี้อะค่ะอยากให้คุณธวัชชัยเล่าให้ฟังหน่อยค่ะว่า
ครับ ได้
คือบุคลากรจะต้องมีจุดเด่นหรือว่าอะไรยังไงเพราะปัจจุบันนี้ดูเหมือนว่าค่อนข้างที่จะมีน้อยใช่ไหมคะ
อืม ครับจริงๆก็ก็ไม่ได้น้อยนะมากนะฮะแต่ว่ามันลดลงไปจากที่อดีตที่ผ่านมาแต่ว่าตอนนี้เราก็อยู่ในช่วงที่เราจะรับพนักงานขายเพิ่มมากขึ้นเป็นไปตามแผนของเราอยู่แล้ว
อืมอืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็ก็ต้องเรียนว่าหลังจากเราเป็นบริษัทมหาชน
อืม
จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แล้วเนี่ย
ค่ะ
ก็ต้องบอกว่าความน่าเชื่อถือของบริษัทเองนี่ก็ก็สูงขึ้นมากๆทั้งจากในมุมมองของลูกค้าด้วยและมุมมองของเอ่อพนักงานของเราด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเอ่อ ความมีสำคัญการมีส่วนสำคัญของพนักงานนี่สำคัญมากๆนะครับเพราะว่าผมคิดว่าพนักงานเนี่ยเป็นเป็นสินทรัพย์ที่มีคุณค่านะครับเราก็จะต้องพัฒนาพนักงานอย่างต่อเนื่อง
อืม อืม
ในส่วนพนักงานขายเองก็ทำยังไงที่จะทำให้เขาอยู่กับเราแล้วเขามีรายได้เพียงพอนะครับถ้าเกิดพนักงานมีความสามารถแล้วก็ทำไปตามเป้าหมายนะครับแล้วก็ สนับสนุนกิจการบริษัทอย่างต่อเนื่องเนี่ยก็จะต้องได้รายได้ที่เขาสามารถที่จะได้ดีแล้วก็แข่งขันได้ในตลาดแรงงาน
อืม
ครับอันนี้ก็ส่วนพนักงานขาย
อืมโดยปกติพนักงานกลุ่มนี้นี่เรามีการพัฒนา
ครับ
ตรงนี้อยู่แล้วด้วยหรือเปล่าคะ
ครับ
หรือว่าในอนาคตเรามองว่าเราต้องมีการพัฒนาบุคลากรกลุ่มนี้ขึ้นมาค่ะ
ครับเรามีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องเพราะว่าโอ้โหเราต้องบอกว่าเขาเป็นกลุ่มพนักงานที่สำคัญมากๆเพราะเขาเป็นคนขายให้เรางั้นก็พนักงานเอ่อพัฒนาทางด้านทั้งทักษะ
ค่ะ ค่ะ
ทักษะการขายทักษะที่เป็นเรียกว่า soft skill นะครับหรือว่าแม้กระทั่งการอบรมสอบใบอนุญาตนะครับนี่ก็คือเป็นสิ่งที่เราให้การพัฒนาอย่างต่อเนื่อง
อืม ค่ะ
นะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือว่าเราผมบอกกับทีมงานและพนักงานตลอดว่าเป็นพนักงานของ ASN แล้วเนี่ยผมอยากจะให้เขาเนี่ยมีความสุขกับการทำงาน
อืม
แปลว่าทุกคนมาทำงานเต็มที่นะครับทำตามสิ่งที่ตกลงกันไว้
อืม
ตามเป้าหมายที่มอบหมายไว้
ค่ะ
นะครับแต่ว่าอย่างไรก็แล้วแต่ต้องทำงานด้วยมีความสุข
อืม
นะครับมันถึงจะทำงานได้ดีนะครับเพราะฉะนั้นทางทีมงานหรือว่าหัวหน้างานทุกคนก็ต้องช่วยดูแลพนักงานว่าเขาติดปัญหาอะไรหรือเปล่าหรือว่าบางทีการที่เขาขายไม่ได้เนี่ยเขามีเขามีปัญหาอะไรหรือเปล่านะครับทางหัวหน้าทีมหรือว่า
อืม
supervisor ก็ต้องเข้าไปดูแลเขาอย่างใกล้ชิดนะครับไปช่วยไปช่วยทำยังไงที่จะทำให้เขาสามารถขายได้แล้วในที่สุดเขาก็จะได้มีรายได้
อืม อืม อืม
ครับ
อย่าง เอ่อ บุคลากรก็อาจจะต้องมีการพัฒนาไป ไปในอนาคตเนี่ยปัจจัยที่เป็นปัจจัยเสี่ยงหรือว่ากระทบกับธุรกิจของเรา
อืม
นอกจากภาวะเศรษฐกิจที่อาจจะมีการชะลอตัว ยังมีปัจจัยอื่นๆไหมคะที่มันอาจจะมี เอ่อ ปัจจัยที่กระทบกับทางด้านของบริษัทอะค่ะ
ครับก็ นอกเหนือจากเศรษฐกิจแล้วก็น่าจะเป็นเนื่องเนื่องจากว่าเราอยู่ในอุตสาหกรรมที่ถูกควบคุม เอ่อโดยหน่วยงานคปภ.เพราะฉะนั้น
ค่ะ
ก็ขึ้นอยู่กับว่าในอนาคตเนี่ยจะมี ข้อกำหนดหรือว่าเอ่อข้อปฏิบัติอะไรหรือเปล่าที่อาจจะทำมีผลกับธุรกิจบ้างแต่ว่าก็ต้องเรียนว่าที่ผ่านมาเราก็มีความพร้อมมากนะครับเพราะว่าเราทำทุกสิ่งทุกอย่างอยู่บนตามกฎระเบียบที่ดีอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราก็ไม่ได้ห่วงเรื่องนี้มากเพียงแต่ว่าเป็นความเสี่ยงที่เราอาจจะต้องคอยติดตามอย่างต่อเนื่อง
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ครับ
คือหลังจากที่เราเข้าเทรดไปแล้ว อย่างที่ ที่เห็นเนี่ยกับการเปลี่ยนแปลงของ ASN ก็มีค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะคะ
ครับ
ยังอยากจะให้ เอ่อ คุณธวัชชัยพูดถึงในส่วนของการสร้างแบรนด์ หรือว่าสิ่งที่เราจะเห็นจากนี้ทั้งในแง่ของภายในองค์กรเองตรงนี้เราจะเห็นอะไรยังไงบ้างคะสำหรับการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้อะค่ะ
ครับ ได้ครับก็อยากให้ติดตามนะครับเพราะว่าต้องบอกว่าเราปีนี้เป็นปีที่เป็นปีแห่งการเปลี่ยนแปลงอย่างแท้จริง
ค่ะ
นะครับจากการทำธุรกิจนายหน้ามาสิบปีก็ต้องบอกว่าปีนี้แหละเป็นปีที่เราจะเปลี่ยน
ค่ะ อืม ค่ะ
มากๆนอกจากการเป็นมหาชนหรือว่าไปเป็นบริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ เอ็ม เอ ไอ แล้วอ่ะแต่ว่าจริงๆต้องบอกว่าเรากำลังจะ transform หรือว่าเปลี่ยนแปลงบริษัทไปเป็น
อืม
Digital Insurance อย่างแท้จริง
อืม
เราเรามีการจัดจ้างหรือว่า recruit ทีมงานใหม่ๆนะครับโดยเฉพาะเด็กรุ่นใหม่ที่จบจากมหาวิทยาลัยชั้นนำนะครับมาเป็นนักพัฒนา นะครับเราเราต้องการที่จะได้เด็กกลุ่มนี้มามาฝึกแล้วก็มาสร้างบรรยากาศการทำงานสร้างวัฒนธรรมองค์กรที่
อืม
แตกต่างไป เราต้องการที่จะ position บริษัทเราเนี่ยเป็น FinTech ประเภทหนึ่ง
อืม
นะครับหลายคนอาจจะคุ้นเคยกับ FinTech ที่เกี่ยวข้องกับธนาคารหรือสถาบันการเงิน
อืม
แต่ว่าจริงๆผมมองว่าการพัฒนาแพลตฟอร์มสำหรับการขายประกันออนไลน์เนี่ยมันก็สามารถที่จะนับได้ว่าเป็น FinTech อีกประเภทหนึ่งเหมือนกัน นะครับโดยเฉพาะถ้าเกิดว่าเราทำแพลตฟอร์มที่ขายประกันทุกอย่างบนนั้น
อืม
แล้วก็มีผู้บริโภคมาใช้งานแล้วได้รับความสะดวกสบายนะครับผมผมคิดว่า ทรัพยากรที่สำคัญมากๆก็คือนักพัฒนา
อืม
นะครับหรือว่านักพัฒนาหรือนักวิเคราะห์ระบบ หรือว่ากลุ่มพนักงานกลุ่มใหม่ๆที่ที่เราจัดจ้างเข้ามาเนี่ย
อืม
เป็นทีมงานเล็กๆ แล้ววันหลังจะใหญ่ขึ้น ก็คือจะเป็นเรียกว่าเป็น new เป็น new generation ของ ASN อย่างแท้จริง
อืม
ครับ
ในแง่ของความพร้อมในการพัฒนาตรงนี้อย่างเทคโนโลยีเนี่ยเราของเราถือว่าพร้อมไหมคะ
ก็ต้องบอกว่ามีความพร้อมมากมากพอสมควร
อืม
มากทีเดียว
ค่ะ
เราก็จากเรียกว่าอะไรพื้นฐานธุรกิจเดิมที่เราโตมาเราคุ้นเคยกับ
ค่ะ
ไอ ที มากเพราะเราเอา ไอ ที มาจับระบบการบริหารงานนายหน้าตั้งแต่ต้น
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นทุกอย่างข้อมูลของเราเนี่ยแทบจะเรียกว่าอยู่บนระบบเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์
คือเทคโนโลยีก็ถือว่าเป็นอะไรที่เราแบบค่อนข้างที่จะ
นะครับ
แข็งแกร่งเลย
เราแข็งแกร่งเราคุ้นเคยมากนะครับเรา
อืม ค่ะ
อะไรที่ทำโดยไม่ใช้เทคโนโลยีเนี่ย
อืม
เราจะรู้สึกว่ามันไม่ใช่ทางของเราเพราะฉะนั้นทุกอย่างเวลาเราคิดระบบอะไรเราก็จะคิดทุกอย่างเป็น
อืม
system เป็นกระบวนการ เป็นระบบ ไอ ที เพราะฉะนั้นเราคุ้นเคยกับแนวคิดแบบนี้
อืม
อะไรที่เรารู้สึกว่ามันจะต้อง ไม่ใช้ ไอ ที เนี่ยเราจะรู้สึกว่ามันไม่ใช่ตัวเราเท่าไหร่
อืม
เพราะฉะนั้นเวลาเรามาพัฒนาต่อยอดแพลตฟอร์มปุ๊บมันก็ค่อนข้างไปในทิศทางอันเดียวกันเพียงแต่ว่าเราก็ต้องเติมเต็มในเรื่องของทักษะบางอย่างที่เราไม่มี
อืม อืม
นั่นเป็นสาเหตุที่ผมพูดว่าเฮ้ยผมเรามีการจัดจ้างเด็กรุ่นใหม่ๆมา
อืม
นะครับครับ
ถ้าอย่างนั้นเราจะเรียก คือเรียกเรียกเองอะ
อืม
ในแง่ของเราคือผู้นำทางด้านของดิจิทัลโบรกเกอร์อย่างนี้ได้เป็นรายแรก
อืม เป็นรายแรก
อืม
ครับเป็นรายแรก
ถ้าอย่างนั้นอยากจะให้คุณธวัชชัยนะคะพูดถึงอนาคตของ ASN ในระยะ สามถึงห้า ปีตรงนี้เนี่ยเรามองทิศทางการเติบโตของบริษัทยังไงบ้างคะ
ครับ ทิศทางของเราจะเติบโตไปล้อไปกับ digital economy
ค่ะ
นะครับต้องเรียนว่ามันไม่ใช่ว่าธุรกิจ telesales เราจะไม่โตนะครับคือผมคิดว่ามันก็โตไปตามอุตสาหกรรมนะครับแต่ว่าไอ้
ค่ะ
digital economy เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานภาครัฐ
อืม
นะครับหรือว่าหน่วยงานภาคเอกชนในอุตสาหกรรมต่างๆไม่ใช่เฉพาะประกันนะครับไม่ว่าจะเป็นอุตสาหกรรมการเงินการธนาคารอุตสาหกรรมทางด้านของเอ่อ
ค่ะ
retail นะครับอุตสาหกรรมทางด้านของโลจิสติกต่างๆทุกคนรู้ว่าดิจิทัลเนี่ยมันเป็นกระแสหรือว่ามันเป็นเทรนด์ที่มันมาถึงแล้ว
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าการเติบโตของ ASN ใน สามถึงห้า ปีข้างหน้าเนี่ยมันก็จะเติบโตเกาะไปกับกระแส Digital Economy นั่นเป็นสาเหตุที่ทำไมเราถึงลงทุนถึงทางทางด้านแพลตฟอร์ม
อืม อืม
ทำไมทางผู้บริหารถึงพูดถึงพูดมากถึงเรื่องของการสร้างแพลตฟอร์มทำไมเราถึงพูดเรื่องของ
อืม
Digital Insurance
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นถ้ามองในเรื่องของแนวโน้มก็ สามถึงห้า ปีก็อยากให้คอยติดตาม
อืม
นะครับตรงนี้ตรงนี้จะมาแน่ๆครับ
ก็ถือว่าเป็นการขยายทางด้านของกลุ่มลูกค้าของบริษัทไปด้วยในตัว แล้วก็ ทำให้ทางด้านของมูลค่าการสร้างรายได้ของเราเพิ่มมากขึ้นด้วยนะคะ
ครับ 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 ครับ
ก็เวลาจะค่อนข้างน้อยค่ะ ก็อยากให้เป็นคำคำถามสุดท้ายแล้วกันนะคะ
ครับ
อยากให้คุณธวัชชัยนะคะฝากอะไรถึงนักลงทุน แล้วก็รวมถึงผู้ถือหุ้นของ ASN ด้วยค่ะ
ครับ ก็อยากฝากถึงนักลงทุนกับผู้ถือหุ้นทุกท่านนะครับก่อนอื่นในนามของผู้บริหาร ต้องขอขอบคุณนะครับที่ทุกท่านกรุณาให้ความไว้วางใจนะครับมาจองซื้อหุ้นของ ASN จน ไม่พอขาย
อืม
นะครับก็อยากให้นักลงทุนทุกท่านติดตามในเรื่องของแผนงานนะครับ การดำเนินการธุรกิจนะครับแล้วก็การที่ ในกลุ่มของผู้บริหารทุกท่านเนี่ยก็ตั้งใจแล้วก็ต้องการที่จะทำบริษัทเนี่ยให้เติบโตขึ้นนะครับให้สมกับการที่นักลงทุนทุกท่านเนี่ยไว้วางใจ ครับก็ต้องขอบคุณมากครับ
ค่ะ วันนี้ทางรายการต้องขอขอบคุณคุณธวัชชัยมากนะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ แล้วก็จบลงไปแล้วนะคะกับการพูดคุยค่ะกับคุณธวัชชัยนะคะผู้บริหารจากทาง ASN โบรกเกอร์ จำกัดมหาชนนะคะถือว่าเป็นปีที่ดีนะคะปีหนึ่งเลยค่ะของ ASN นะสำหรับทิศทางการเติบโตแล้วก็ขยายทางด้านของธุรกิจได้อย่างต่อเนื่องค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดของรายการของเราในสัปดาห์นี้นะคะ ท่านผู้ชมสามารถติดตามชมรายการของเราค่ะได้ทุกวันอังคารนะคะเวลา สิบเก้านาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ และก่อนหมดเวลานะคะต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการค่ะ ไอ อาร์ Plus The Total Absolute Solution of Touch และ eFintech Plus วางแผนการลงทุนแก้ปัญหาการซื้อขายสู่ความสำเร็จอย่างยั่งยืนค่ะ วันนี้ดิฉันและทีมงานต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ